นี่น่าจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่พี่น่าจะมาดูย้อนบ่อยที่สุดแล้วล่ะเพราะว่ามันเติมเต็มเนาะเติมเต็มในด้านในหลายๆด้านของชีวิตทั้งเรื่องความหลากหลายความเป็นมนุษย์ด้วยบางทีเราอาจจะสับสนหลายๆสิ่งหลายอย่างแล้วเรื่องที่เล่าส่วนใหญ่มันจะเป็นเรื่องเล่าของการเดินทางด้วยแหละแล้วมันไม่ใช่แค่ของความเป็นมนุษย์ธรรมดาด้วยแหละมันเป็นเรื่องของการที่แบบ
อืม
กลุ่มของคนคนหนึ่ง ที่แบบมีเป้าหมายเดียวกัน แล้วมันก็พูดในแง่ของความเป็นจริงด้วยนะมันไม่ได้เวอร์วังอลังการอะไรขนาดนั้นน่ะอย่างเรื่องของการต่อสู้แนวหน้าของการเป็นนักรบอ่ะมันมีเรื่องอนิเมะได้หลายเรื่องที่มักจะพูดว่าแบบมาถึงตัวละครก็เทพเลยไม่กลัวการต่อสู้ไม่กลัวความเจ็บปวดหรืออะไรเงี้ยมันฟังดูเหมือนเกมเกินไปอ่ะ เพราะว่าในชีวิตจริงอ่ะคนที่จะต้องไปต่อสู้แนวหน้าหรือคนที่ต้องเอาชีวิตไปเสี่ยงทุกๆมีดดาบที่ฟันมาในแต่ละทีอ่ะ การกลัวไม่ใช่เรื่องผิดปกติเลยเว้ยแต่พอไปดูในเรื่องบางเรื่องหรือพล็อตบางเรื่องอ่ะมาถึงตัวละครแม่งก็เก่งเทพไปเลยหรือว่ามีความไม่มีความกลัวไม่มีความอะไรเลยอะ มันทำให้รู้สึกแบบประมาณว่า มันเป็นพล็อตเรื่องที่ไม่ได้เป็นมนุษย์จริงๆ100%อ่ะ มันเปิดเป็นพล็อตเรื่องที่
ใช่
สร้างมาจากเกมหรือว่าต่างโลกหรือว่าอะไรที่แบบมาถึงปุ๊บคนคนนั้นก็ไม่ใช้ชีวิตโดยที่ไม่กลัวตายแล้วอ่ะไม่กลัวบาดเจ็บ
ยังไงผมก็มั่นใจว่าสัญชาตญาณมนุษย์อะ
ใช่
แค่ ต่อยคนเต็มแรงแบบเต็มเต็มยังไม่มีใครทำได้จริงเลย
ใช่ใช่
ถ้าไม่ได้แบบฝึกมาขนาดนั้นอะ
อืม
คนทั่วไปไม่มีทางแบบที่จะต่อยหน้าใครสักคนแบบเต็มแรงได้จริงถ้าไม่ฝึก
ใช่ ถามว่าทำได้ไหมก็อาจจะเป็นแบบพวกแบบประมาณในสงครามอ่ะ เอออาจจะเกิดขึ้นได้แต่ในยุคนี้มันก็น้อยแล้วแหละ ในมุมมองพี่นะพี่ว่ามันก็น้อยมากๆแล้วอ่ะ
ใช่อันนี้ยังไม่ต้องพูดถึงการฆ่าเลยนะแค่ทำร้ายร่างกายกันจริงๆอะ
อืม อ๋ออ๋อเขา
ถ้าการฆ่านี่อันนี้อีกระดับหนึ่งละแต่อันนี้ยังอยู่ใน สายของความเข้าใจ
ใช่ อืมยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วไง มันก็เป็นอย่างที่เรื่องพูดนะ กลุ่มผู้กล้าพายุคสมัยความสงบมาแล้วไง เราก็จะเห็นว่าแบบว่าในเรื่องเนี้ยสอนหลายอย่างนะคือแบบจอมเวทมนต์ที่ตอนมาคัดเลือกขั้นที่หนึ่งกันอ่ะมันก็แบบจะฆ่ากันหลายรอบแล้วใช่ไหมแต่สุดท้ายลึกๆแล้วอ่ะ พวกเขาก็ไม่ได้อยากจะฆ่ากันจริงๆขนาดนั้นหรอก
ใช่
อืมเพราะว่ามันเป็นบ้านเมืองมันเป็นยุคที่บ้านเมืองสงบสุขไปแล้วไง
ก็
คนกันเองจะมาฆ่ากันเองทำไมจริงไหม
ใช่ก็ขนาด
เอาไปฆ่าปีศาจดีกว่า
เว้นแต่ก่อสงคราม
อืมใช่ เมื่อกี้เอกจะว่าอะไรนะ
ก็ขนาดตอนที่เฟรุนจะเจอปีศาจครั้งแรกยังไม่กล้าสู้เลย
ใช่ใช่ฉัน
ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติ
อืม ใช่ฉันชอบตรงนี้แหละตรงที่แบบอนิเมะงานประพันธ์หรืออะไรก็ตามอ่ะ ที่สื่อออกมาให้เห็นว่าครั้งแรกอ่ะหรือว่าคนคนเรามันมีความกลัวอยู่อะ ฉันไม่ชอบตรงที่แบบว่าการปฏิเสธความกลัว เพราะว่าคนที่ใช้ชีวิตมามากระดับหนึ่งหรือว่าเจอสิ่งต่างๆมามากระดับหนึ่งอ่ะ เราก็จะรู้ว่า การที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง เราก็กลัวนั่นแหละ ไม่มีทางหรอกที่จะไม่กลัวแต่เพียงแต่ว่า เรา จะจัดการกับมันยังไงเราจะ ก้าวข้ามผ่านมันไปได้ยังไงหรือว่า เราจะสู้ทั้งๆที่ยังกลัวยังไงแค่นั้นเอง
อืม
เออฉันจะไม่ชอบฉันจะไม่ค่อยชอบอะไรที่มันแบบไม่ได้มี side ด้านนั้นมาให้เห็นอ่ะมันจะเลยจะรู้สึกไม่ค่อยได้สมจริงเฉยๆอืม
ส่วนผมคือไม่ชอบอะไรที่มันสมบูรณ์แบบเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องจริง
อืม
อะไรที่มันสมบูรณ์แบบ เกินไปมันจะเป็นของปลอม
อืมใช่ ก็จริง
ใช่ อ๋อประเทศเราก็ของปลอมนะ
มา <laughs> กระซิก
อุ๊ย
สมบูรณ์
กระซิก
อุ๊ย
แบบ
อุ้ย อุ้ย <laughs> อุ้ยแบบคุณหนึ่งกันชัย <laughs> จริงอะนะ
อยู่ๆก็เด้งขึ้นมา
มาเลยนายกตอนนี้ของปลอมหรือเปล่ายังไม่รู้เลย
เฮ้ยไม่ใช่ของปลอมละคร
แรง
หนักกว่าของปลอมอีกนั่นน่ะ
แรงมาก